ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านคงจะเคยผิดหวังมาแล้ว ความผิดหวังทำให้เราต้องเสียใจชอกช้ำใจ บางคนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็น่าเห็นใจน่าสงสาร สำหรับคนที่ยังไม่เคยผิดหวังควรจะศึกษาเรื่องนี้ไว้บ้าง เพื่อเวลาเราผิดหวังเราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจจนเสียผู้เสียคน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำว่าความหวังกันเสียก่อน ความหวังเป็นเรื่องลมๆแรงๆ ใครอย่าไปเอาจริงเอาจังกับความหวัง แม้ความหวังนั้นจะตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความจริง เช่นเราไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็รักเรา ต่างก็ให้สัญญาสายันสัญญากันว่าถ้าเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วเราจะแต่งงานกัน ฉันจะซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเธอเพียงคนเดียว นอกจากเธอแล้วฉันจะไม่ยอมแต่งงานกับท่านผู้ใด ต่างคนต่างทนุถนอมความหวังนั้นไว้1 ปี 2 ปี 3 ปี ความรักสุขงอมเต็มที่ วันหนึ่งรถหกล้อเฉียวจักรยานของเธอ หัวฟาดพื้นกะโหลกแล้วไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาล แล้วผู้ชายจะไปแต่งงานกับผีที่ไหน เพราะฉะนั้นความหวังเป็นสิ่งที่เราจะเข้าไปยึด เอาเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ เราจะไปถือว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ย่อมไม่ได้ มีพระบาลีรับรองว่านัตเถตังโลกัสสมิงยังอุปาทิยมานังอนวัชชังอัจจาสิ่งใดที่เข้าไปยึดถืออยู่ จะพึงหาโทษนี้ได้สิ่งนั้นไม่มีในโลก รวมความแล้วก็ได้ความย่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เช่นยึดคนรักของรักว่าเป็นของเราอย่างนี้ก็เป็นโทษ ยึดแล้วถือแล้วไม่เป็นโทษ พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่มีในโลก ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตา คือไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา เราบังคับบัญชามันไม่ได้ มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายมันจะแตกมันจะหายมันเป็นไปตามปัจจัยของมันใครบังคับยับยั้งมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปผูกพันยึดมั่นถือมั่นอะไรกับมันนักหนา หวังว่าจะสอบได้หวังว่าจะได้เลื่อนเงินเดือนหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหวังลมๆแรงๆมันมีโทษทั้งนั้น ขอให้ทุกท่าน ยึดเอาธรรมะคือเหตุผล ดำรงตนดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต